ทีมชาติไทยลงแข่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่ 3 วันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาเวลา 18 นาฬิกาค่ะ และสามารถทำผลงานเกินคาดบุกแบ่งแต้มจากทีมชาติเกาหลีใต้ ซึ่งถ้ามองกันตรงๆแล้วทีมชาติไทยเป็นรองทุกรูปแบบค่ะ แต่สามารถตื้อเล่นด้วยความอดทนจนทำได้สำเร็จ โดยก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยมี 3 คะแนนจากการแพ้ทีมชาติจีน นัดที่ 2 เอาชนะสิงคโปร์มาได้ ส่วนเกาหลีใต้มี 6 คะแนนเต็มจากการชนะ 2 เกมแรกค่ะ โดยในแมตช์นี้นาที 42 อีแจซุงผ่านบอลจนสุดเส้นฝั่งซ้าย ให้กัปตันทีมซนฮึงมิน ยิงเข้าไปทำให้ทีมชาติเกาหลีใต้นำขึ้นก่อน 1 ประตูต่อ 0 ค่ะ และนำจนจบครึ่งแรก ส่วนทีมชาติไทยได้ประตูตีเสมอในนาที 61 นิโคลัส มิเกลสัน ยิงผ่านให้สุพนัทเหมือนตาค่ะวิ่งเข้าแปลทำให้ทีมชาติไทยตีเสมอเป็น 1 ประตูต่อ 1 ค่ะ จบเกมทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติเกาหลีใต้ไปได้ 1 ประตูต่อ 1 โดยสามารถยันเสมอเอาไว้ได้ค่ะ ในนัดนี้ค่ะทีมชาติเกาหลีใต้มีโอกาสทำประตูถึง 12 ครั้ง ทีมชาติไทยมีโอกาสเพียง 2 ครั้ง และที่ต้องชื่นชมอย่างมากคือผู้รักษาประตูทีมชาติไทยค่ะ ที่ช่วยเซฟทีมไว้ถึง 4 เซฟสำคัญทำให้สามารถแบ่งคะแนนอันล้ำค่านี้มาได้ แต่ว่าทีมชาติไทยก็ต้องมาเสียกัปตันทีมธีราทรบุญมาทัน ที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงช่วงท้ายครึ่งหลังค่ะ